ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ เน้นหนักไปทาง มือใหม่นะฮะที่ต้องการนำหมูเข้ามาเลี้ยงมาขุน ก็ตามสถานการณ์แหละครับช่วงนี้ หมูก็ ราคากำลังไปได้สวยนะครับ มีแนวโน้มว่าจะยืนนานนะฮะ มือใหม่ๆก็คิดที่อยากจะนำหมูเข้ามาเลี้ยงนะครับ ทีนี้ เมื่อสถานการณ์มันเอื้ออำนวย โดยเฉพาะราคามันก็เริ่มมี พ่อค้าหัวใสบางท่านนะครับอาจจะไปคัดเอาเกรดหมูที่ตกเกรดจากฟาร์มใหญ่ออกมาจำหน่าย ทีนี้พอมือใหม่ไปซื้อมาก็อาจจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเป็นหมูตกเกรด ผมจึงอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็หลักของการวิธีดูนะฮะ ให้กับท่านมือใหม่โดยเฉพาะนะครับ หลักวิธีการดูง่ายๆนะฮะ ว่าหมูที่เรา ไปรับมาหรือซื้อมานั้น ที่เขามาส่งนั้นจะมี สุขภาพที่ดีหรือไม่ดีนะฮะ หลักแรกเลยนะครับ ก็ต้องให้ดูว่า มีความ มันหรือว่ามีสีที่สดใสไหมนะฮะ สีที่สดใสขนจะต้องไม่ ฟู แล้วก็ในตาจะต้อง สดใส นะ นี่คือหลักง่ายๆเลยครับ หลักง่ายๆในการดูวิธีการดู แล้วทีนี้ปัญหาของมัน ถ้าเรา ได้ลูกหมูมาแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันไม่สมบูรณ์ หรือว่าเป็นลูกหมูคัดเกรดที่เขาคัดออกตกไซส์มาอย่างนี้นะฮะ สิ่งที่ตามมา สำหรับคนที่นำมาเลี้ยง ก็อาจจะทำให้หมูนั้น สุขภาพไม่แข็งแรงต่อไป หรือว่าอาจจะเกิดปัญหาในการพอเลี้ยงไปสักพักนะครับ อาจจะเสื่องซึม กินอาหารน้อย ถ่ายเหลว ขี้ไหล นะครับไอจาม แล้วก็ สูญเสียไปในที่สุดนะครับนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ โดยเฉพาะที่ซื้อในกลุ่มที่ไม่สนิทชิดเชื้อนะฮะหรือว่าไม่ได้ไปดูที่ฟาร์มเองนะครับ ส่วนการซื้อผมขอแนะนำให้ซื้อใกล้บ้านนะครับเป็นแหล่งที่มาที่ เชื่อถือได้นะครับไว้ใจได้นะครับ สำหรับลูกหมูที่จะมาขุนนะฮะ แล้วทีนี้ นอกจาก มันจะเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วมันก็เกิดมาจากหลายสาเหตุนะครับปัญหาที่หมูไม่แข็งแรงระยะเส้นทางในการขนส่งนะครับ ก็เป็นเหตุ ให้ลูกหมูอ่อนแอได้ แล้วก็ซื้อลูกหมูที่เพิ่งหย่านม ยังไม่มีการ อนุบาลมาเลย ก็ทำให้อ่อนแอได้ แต่ถ้าเคลื่อนย้ายใกล้ๆก็โอเคนะครับ และที่นี้การนำเข้ามาคอกล่ะทำยังไง หลายท่านนะครับที่นำลูกหมูมาเนี่ย โดยเฉพาะมือใหม่ๆเอามาลงขุนเนี่ยซื้อเข้ามาปุ๊บก็ลงคอกเลย ลงคอกเลย ไม่ได้สอบถามด้วยว่าเขาอนุบาลมาให้เราหรือยังนะครับ แม้แต่เขาจะอนุบาลมาเป็นหมู 45 วันถึง 50 วันก็ตามแต่นะครับเอามาใหม่ๆเนี่ย ควรที่จะ เตรียม ความพร้อมนะครับพื้นคอกต้องให้แห้ง ไฟก็กกให้หน่อยสัก 4-5 วันนะฮะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าหมูแต่ละที่แต่ละถิ่นนี้มันมาเนี่ย เขาเคยอยู่บางครั้งเราได้หมูที่เขาเคยอยู่ในอากาศที่ มีความเย็น มีความร้อนมันก็พอมาถึงเราอากาศอุณหภูมิมันก็เปลี่ยนแปลงไปสถานที่เปลี่ยนแปลงไป ลูกหมูก็จะเกิดความเครียดได้ก็เหมือนเรานี่แหละครับ ผิดสถานที่ ไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชิน วันแรกก็ยังไม่สดชื่นนะครับไปก็ น่าจะมีความเครียดหรือว่าไม่สบายใจนะฮะ ย้ายถิ่นใหม่ๆเนี่ยลูกหมูก็เช่นเดียวกันครับเพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีชีวิตนะฮะก็ต้องเอาใจใส่มาใหม่ๆนี่ก็ ดูแลให้ดีหน่อยนะครับความอบอุ่นเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะฮะ อย่าเพิ่งเอาลงคอกขุน ให้ไปอนุบาลอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ อย่าให้โดนน้ำนะฮะ ถ้าทำได้นะครับ หมูเราก็จะแข็งแรง จะสมบูรณ์นะ แล้วจะสังเกตยังไงล่ะตัวไหนมันไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ สังเกตง่ายๆนะฮะสำหรับมือใหม่ ถ้าเราเอาลงมาคอกแล้วเนี่ยตัวไหนที่มันซึมซึมเสื่องซึมอยู่เนี่ย เขามักจะนอนจะไม่ค่อยไหวติงนะฮะเพื่อนก็จะไปเล่นแต่ไปหยอกไปกัดไปแทะอะไรบ้างนะครับ พอนานวันไปก็จะทำให้ มีอาการ อ่อนแรง นั่นแหละครับก็คือตัวที่เขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพื่อนมักจะรุม เป็นธรรมชาติเลยนะครับรุมไปรุมมาก็ โทรมไปถ้าเราเจออย่างนั้นเราก็ควรที่จะแยกออกนะ แยกออกไว้ก่อนนะครับ อนุบาลเขาให้ดีก่อนนะครับค่อยเอามาลงใหม่ นี่คือปัญหา ที่หลายท่านอาจจะมองข้ามโดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะมั่นใจแล้วว่าไปซื้อลูกหมูจากฟาร์มที่มีมาตรฐานเอามาแล้วเรามาดูปฏิบัติเบื้องต้นไม่ดี ก็ทำให้ เสียของได้เหมือนกัน อย่างหมูรุ่นนี้นะครับ เป็นหมูที่ในคอกในเราเองมันก็คุ้นชินนะฮะ แค่ย้ายฝั่งจาก ฝั่งแม่พันธุ์ฝั่งอนุบาลมาลงคอกขุนเนี่ยมันก็ยังไม่ต้องดูแลอะไรมากมายแต่ถ้าท่านซื้อมานะครับ มันต้องมีการดูแลเป็นอย่างดี ผมถึงขอแนะนำนะฮะถ้าใครอยากจะเลี้ยงหมูเป็นอาชีพนะครับอยากจะแนะนำให้หาแม่พันธุ์ดีๆสายพันธุ์ดีๆนะครับมาเป็นของตัวเองทดลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียใจในภายหลังนะฮะ หามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยก็ได้นะครับจากฟาร์มที่เรามีความเชื่อมั่น เชื่อใจ นะครับ รู้ที่ไปที่มา นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่จะทำให้เลี้ยงหมูได้ มีประสิทธิภาพนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนเวลาท่านมามากพอสมควรแล้วก็ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะฮะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ก็จะขอบพระคุณยิ่ง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ